สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าให้ฟังตำนานเมือง พระราหูจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต โดยแอดมะเหมี่ยว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พระราหูจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต พุทธธรรมนายโดย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนั่นเองค่ะเพื่อนเพื่อนผู้ฟัง ครั้งนั้นพระราหูได้รู้ถึงการตรัสรู้ขึ้นของพระพุทธเจ้า จึงกล่าวคำว่านโมเพื่อเชิญพระพุทธเจ้า มาโปรดตนเอง เวลานั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงตอบรับคำเชิญพระราหูด้วยญาณบารมี พระราหูจึงวิตกกังวลว่าร่างกายของตัวเองใหญ่โต พระพุทธเจ้าจะทรงเห็นตนเองหรือไม่ พระราหูก็รออยู่นาน พระพุทธเจ้ามาไม่ถึงสักที พระพุทธเจ้ารู้ความกังวลนั้น จึงได้กล่าวเอ่ยกับพระราหู พระราหูได้ยินดังนั้น ก็มองหาพระพุทธเจ้าไม่เห็น เพราะเวลานั้น พระพุทธเจ้าได้เนรมิตตนเองให้ใหญ่กว่าพระราหูหลายเท่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงคลายฤทธิ์ลง พระราหูจึงรู้ซึ่งถึงอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าว่ายิ่งใหญ่กว่าตนหลายเท่า จึงกล่าวคำว่านโมเพื่อบูชา เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าทรงเทศนาว่าในอดีตได้มีพี่น้องสามคน รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะมาบิณฑบาต คนพี่จึงได้นำถาดทองคำใส่อาหารมารอ พี่รองจึงได้นำถาดเงินใส่อาหารมารอ ส่วนน้องคนเล็กนั้นเกิดความอิจฉาริษยาพี่ทั้งสองคน จึงได้นำกะลาตาเดียวผ่าซีกใส่อาหารมาถวายพระพุทธเจ้า คนพี่ได้ใส่บาตรแล้ว อธิษฐานขอให้ชาติหน้าของตนเองมีร่างกายสวยเหมือนถาดทองคำ จึงได้ไปเกิดเป็นพระอาทิตย์ พี่คนรองได้อธิษฐานขอให้ชาติหน้ามีร่างกาย งดงามเช่นถาดเงิน จึงได้ไปเกิดเป็นพระจันทร์ ส่วนพระราหูนั้นหมั่นไส้พี่ชายทั้งสองที่ชอบเอาหน้าเอาตาจึงกล่าวว่าขอให้ชาติหน้าตัวเองมีร่างกายดุจกะลามะพร้าวตาเดียว และมีร่างกายที่ใหญ่โตจะได้คอยจับพี่ทั้งสองกิน พระราหูจึงได้มาเกิดเป็นพระราหู มีร่างกายใหญ่โต และมีแค่ครึ่งซีกเช่นกระลา ผิวสีดำดุจกระลามะพร้าวตาเดียว คอยไล่ตาม บดบังแสงของพระอาทิตย์และพระจันทร์ ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าพระราหูนั้นเป็นอสุรกายที่คอยจับพระอาทิตย์และพระจันทร์ กินเป็นอาหาร เพราะเหตุว่าพระราหูตอนทำบุญนั้นทำไปด้วยความอิจฉาริษยา ในบุญนั้นจึงมีผลกรรมตามมา และยังทรงพุทธธรรมนายไปว่า พระราหูจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต พุทธธรรมนายไว้ว่าพระราหูนั้นจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน นามว่าพระนารถสัมพุทธเจ้าสูง ยี่สิบ ศอก พระชนมายุ หนึ่งหมื่น ปี มีไม้จันทร์เป็นที่ตรัสรู้ได้บำเพ็ญปรมัตถบารมีในสมัยพระกัสสปพุทธเจ้า ได้มีพราหมณ์หรือนักบวช ประทานขอราชสมบัติกับพระยาสิริคุตตมหาราช ก็คืออดีตชาติของพระราหูนั่นเอง พระราหูจึงยกราชสมบัติให้แก่พราหมณ์ และพาครอบครัวออกบวชออกไปอยู่ป่า ไม่นานนัก พญายักษ์ก็ได้มาขอ ลูกทั้งสองคนของพระราหูไปเป็นอาหาร พระราหูก็ยกลูกทั้งสองคนไปเป็นอาหารของยักษ์ พญายักษ์จึงได้ทำนายไว้ว่าพระราหูนั้นช่างมีน้ำใจในทานมหาบารมีอย่างยิ่ง เฉกเช่น พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ พระราหูนั้นอนาคตจะต้องได้เกิดและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน พระราหูจึงอธิษฐานให้แม่พระธรณีเป็นพยาน ทานในครั้งนี้ขอให้ตนเองเกิดเป็นพระพุทธเจ้า และด้วยทานในครั้งนั้นจึงสำเร็จผล พระราหูจึงได้พุทธธรรมนายจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆแอดมินและเพื่อนๆ คงไม่เข้าใจหรอกนะคะว่าการยกลูกตัวเองไปเป็นอาหารยักษ์ หรือตำนานเมืองพระเวสสันดร ยกกันหาชาลีให้เป็นทาสชูชก หรือตำนานอดีตชาติของพระศรีอริยเมตไตรยะ เอาผ้าชุบน้ำมันแล้วจุดไฟถวายพระพุทธเจ้านั้นทำไปด้วยเหตุผลอะไร และเป็นมหากุศลอย่างไร การกระทำนั้นส่งผลให้เป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไร พวกเราคงเข้าไม่ถึงการกระทำแบบนั้นอย่างง่ายดายแน่ๆค่ะเพื่อนๆ ลูกใครๆก็รักนะคะ อาจจะเป็นเพราะความไม่เข้าใจของพวกเรากับคนที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า จึงทำไม่ได้แบบเขานะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว เรื่องนี้สอนกับเราว่าการทำบุญทำทานนั้น หากทำไปด้วยความไม่บริสุทธิ์ ย่อมมีผลกรรมตามมานะคะเพื่อนๆ ก็จบลงไปแล้วกับเล่าให้ฟังตำนานเมือง พระราหูจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต โดยแอดมินมะเหมี่ยว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจโดเนทสนับสนุนทางช่อง เหมียววายุเสือพอวา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ